อย่าทิ้งคนเคยสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ และอย่าลืมเป็นผู้ให้ยามได้ดีนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันแล้วผมกับเด็กวานซืนนะครับ เด็กที่มีใจรักในพระเครื่องเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณนะครับผม EP นี้จะพามาชมนะครับ เกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับผม ที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีความเมตตาต่อเราสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะครับผม ขออนุญาตนะครับนี่นะครับ เป็น พระอธิการสงฆ์นะครับ จันทสโลนะครับผม หลวงพ่อสงฆ์จันทสโลนะครับผม เกิดเมื่อวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2432 นะครับผม บรรพชาเป็นสามเณรนะครับ เมื่อพุทธศักราช 2450 นะครับ อุปสมบท ที่นะครับพุทธศักราช 2452 นะครับผม อยู่ที่นะครับวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ ผมจังหวัดชุมพรนะครับผม ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 2 สิงหาครับพุทธศักราช 2526 นะครับผม การศึกษานักเรียนธรรมชั้นเอกนะครับผม แล้วก็ตำแหน่งเจ้าวาดวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับผม อายุได้94 ปีนะครับ พรรษาที่ 74 นะครับผม สรีระสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อยนะครับผม มีไว้ให้ศิษยานุศิษย์นะครับไว้สักการะกราบไหว้นะครับผม เป็นเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีความเข้มขลังมากนะครับ มาชมเหรียญท่านกันนะครับพี่ครับ ครับ ขออนุญาตนะครับ นี่เป็นเหรียญท่านครึ่งองค์นะครับผม จีวรรถไหลนะครับผม ด้านหลังแบบนี้นะครับผม หูเหรียญนะครับแบบนั้นนะครับ หูเหรียญก่อนนะ ชี้รอยขวนมือนะครับ ด้านข้างนะครับ พ่อหลวงสงฆ์นะครับ จันทสโลนะครับเป็นตัวหนังสือนะครับแท่งสวยงามมากนะครับ มันก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ ผมล้อมรอบไปด้วยนะครับ มาฟังก็งานผูกพัทธสีมานะครับ วัดศรีประวัตินะครับผม หนังสือนะครับสวยๆนะครับ แกะบล็อกสดนะสวยงามมากนะครับ 4 กุมภา 21นะครับผม ตัวโค้ดนะครับจะต้องได้เสียนะครับ คนต่อของคมนะครับ ตัวหนังสือนะสวยงามมากนะครับเส้นเสี้ยนเส้นอะไรนี่ ชัดลึกคมนะครับเส้นเสียนสวยงามมากนะครับ ตรงนี้กันนะครับ โอ้โหตัวหนังสือสวยงาม หน้าของปู่นะครับผม แกได้มีชีวิตมากนะครับแกบอกว่าสวยงามมากนะครับ นี่ครับ โอ้ท่านนะครับ มีเส้นขึ้นไปนะครับข้างบน มีชีวิตมากนะครับเกษาคมกริบนะครับผมเส้นหน้าผากนะครับ คมมากนะครับ จีวรนะครับ ผิว ครับรอยลายมีดนะครับ คมแกะไปสวยงามมากนะครับ พระสงฆ์นะครับผม พระเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ มองแบบนี้นะครับดีครับ ดูตามขอบไปนะครับตัวหนังสือนะครับการต่อยันนะครับการไขว้การต่อสวยงามมากนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นเจดีย์นะครับหรือว่าอุโบสถนะครับ ใต้ก็มียัน วัดศรีประวัตินะครับนนทบุรีนะครับผม เดี๋ยวนี้จะมีวงเดือนด้วยนะครับ รุ่นพิเศษนะครับผม ธาตุเจดีย์นะครับ ศรีประวัตินะครับโอ้ดูสีสวยงามมากครับสวยงาม ธาตุเจดีย์ศรีประวัตินะครับ คมคายนะครับโอ้โห สุดครับ รอยแตกรอย ขารอยเส้นนี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนะครับมีเรื่องเล่าว่านะครับ ตอนท่านมรณภาพนะครับ มีเต่านะครับเป็นฝูงเลยนะครับ ผมปีนพากันไต่ตามกันขึ้นมานะครับ แล้วก็นะครับมานะครับอยู่ใกล้ตรงที่นะครับ ศพท่านนะครับ ผมอยู่บนศาลานะครับ บางตัวก็ร้องไห้นะครับผม เต่านะครับ เต่านะครับ เต่าที่ท่านเลี้ยงไว้นะครับผม ก็จะมีเงินมีอะไรนะครับปิดไว้นะครับ ที่กระดองของตัวนะครับ ใครเห็นก็จะรู้ว่าเป็นเต่าของหลวงพ่อก็จะไม่ทำอะไรนะครับผม แต่ตอนท่านมรณภาพเต่าก็พากันเดินมา ชาวบ้านก็พากันเดินมานะครับ ผม ต่างก็เสียใจนะมาบางคนก็อุ้มเต่านะครับมาด้วยนะครับเพราะเต่าเดินช้านะครับ ที่มา ที่วัดนะครับ วัตถุมงคลของท่านนะทุกรุ่นล้วนมีประสบการณ์นะครับผม ครับ เก่งกาจมากนะครับผม โอเคนะครับพี่ๆนะครับผม EP นี้นะครับผม อย่าลืมติดตามนะครับว่า EP หน้าเราจะไปชมเกจิท่านใดกันนะครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ